ดูก้อนนี้ครับ สวยจัดนะครับ ใหญ่จริงๆนะเพื่อนๆแล้วแบบ ใหญ่จนน่ากลัวนะครับบางที
พี่เหมียวน่ะขึ้นไปถ่ายบนนั้นน่ะ
แข็งเหรอ ติดตกลงมาไม่ได้
ไปไหม
มันสัมผัสนะครับแบบ
ถ่ายไปเยอะๆแล้วค่อยกลับ
สุดๆนะครับ
สวยๆเอา โอ้ยสวยจังเลย
อ่ะได้แล้วแต่ไม่รู้ มองไม่เห็น
สวยมากนะครับบอกครับ
ยาย ยาย
ไหนอยู่ไหนล่ะ
ไอ้ เอาตายแล้วมั้ง
เอาไหม เอาไหม
มีเสียงด้วยนะครับ ดูนะครับดูไอ้ความเรืองแสงเนี่ยมันจริงๆแล้วมันไม่ได้มีทุกก้อนนะครับมันจะเป็นบางก้อนเนี่ยที่มันจะมีความเรืองแสงแบบนี้นะครับเดี๋ยวเจ้านายจะขับไปใกล้ๆน้ำแข็งนะครับ โอ้
เดินไปได้ไหม
หลอนเลยบอกให้หลอนเลยนะ โหบอสชายนี่แบบ สุดยอดมากอะ โอ้โหชนไปแล้วหนึ่งดอกนะครับ นี่
Meow will going to
อีแคนโก
ไปเจ๊ลง
ว้าวสวยจังเลย
ขึ้นได้เหรอ
เบล
ฮะ
เจ๊เจ๊
ลงหัว
เจ๊เจ๊ยายถ่ายรูปให้ยายถ่ายรูปให้เจ๊เจ๊ตื่น
ฮะ ฮะ หนูจะลงข่อยจะลงไปลงน้ำบ่
พูดจริงเหรอ
ลงดิ
จ้ะ
ไปดิไปนะตอนเข้า
เอาก็พูดจริงเนี่ย
เขาไอ้นี่เขาดูว่าตรงไหนมันพุหรือเปล่า
นี่คือการเช็คนะครับ จะ
พี่เหมียวจะลงไปจริงเหรอ
not good นะครับ
เดินลงไปยุบอ่ะ
อ๋อใช่
นี่ไงมีทางลงตรงหน้าเชฟเห็นไหม
เปิ้ลถ่ายมาดิ มันจะยุบ
เป็นธารน้ำแข็งนะครับเจ้านายบอกอายกปกนะครับแปลว่าตรงนี้มันไม่ดีนะครับ
เอาไม่ลงไปเหรอ
แกบอกอายุโฟกมันลงไม่ได้
น้องเปิ้ลถ่ายที่
มา
มาสามสาว
เจ๊
เจ๊เจ๊มาเดี๋ยวนี้เลย
นะแก้วกาแฟใครยายอ๋อ
ยายยาย
ใส่กระเป๋าไว้ด้วยยาย
โอ้ไอ้ก้อนนู้นนะสวยจริงนะครับก้อนนี้เนี่ยสวยจัดนะครับ
เจ๊เจ๊จะมาไม่มา
เอาเจเจไปสิ
เขาจะถ่ายรูป
ไม่เอาดาจ้า
อ๋อเจ๊
ดากไม่เอาค่ะ
นี่ เอานั่งเหรอ จะยืนก็ยืนจะทำอะไรก็ทำ
เนี่ยไงมาตรงนี้นี่
นะครับนี่เป็น
เขาจะเช็คให้พี่ขึ้นไป
เขาเรียกว่าเช็คนะครับเขาจะให้ขึ้นไปข้างบนนะครับ
เอาขึ้นไป
ให้ไปสัมผัสอยู่บนหิมะนะครับ ว่าเช็คว่ามันดีไหมนะครับ มันเปราะไหมนะครับ แต่ไม่รู้ผมจะขึ้นหรือเปล่านะ
แล้วนะบ๊ายบาย
ต้องดูครับ
เดี๋ยวจะไปให้ได้เลยใช่ไหม
Goodbye, see you
<laughs>
Bye bye
ได
นนนนน้
เมียเวีย
เหมียว อู้ เหมียวปีเกย ห้าวจริงๆแล้วตัวเล็กกว่าเขาแล้วพี่เหมียวเนี่ย
เดี๋ยวกระโดด เออไปตรงนี้ ขายาวๆ
ครับ
โอ้ bye bye ตะกรุด
<laughs> บายบาย
ถ่ายรูปให้หน่อยเต้เต้ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายมาเจ้ ครั้งแรกในชีวิตที่อยู่บนน้ำ
ใช่
อยู่บนธารน้ำแข็งนะครับนี่
แข็ง
ถือความห้าวนะครับ ความเจ๋งนะครับ
มาขึ้นมาแม่ยายว่านมาไทย มันบ่นี่ดอกมันหนักอยู่
รองเท้าไม่ได้เอารองเท้านี่มานะ
แต่มันดูเหมือนอยู่บนหิมะเฉยๆอ่ะ
ได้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  เห็นจ้าห้าม
ไปแล้ว
โอ้
โอ้ bye bye
น้องเบียว ไปเปล่า
รองเท้ามันไม่ดีไงมันไม่ได้เป็นรองเท้า
ทำไมมันไม่ดีอ่ะไปได้อ่ะน่ะ
มีแค่พูดยังวัน
ระวังระวัง
อันตรายนะ
ไปแล้ว ขึ้นแล้วจ้ะ บ๊ายบายนะยายวัน
นี่กินแม่งเลยนะครับ โอ้ see you next week <laughs>
เย็นดีต้องใส่น้ำหวานด้วยเชฟ
เชฟระวังลื่นนะ
ไปปล่อยแกไปนี่สักกันสักพักนึง
ใสๆเลยอ่ะ
<laughs> หวานด้วยเฮบูบอยไม่ได้เอามา
ได้เอาแต่บุบอยมาน้ำหวาน
Be careful
อู้แต่ละคน
ใครโกใครโก
อาริยา
หนาวเลย
นะ